ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมบอลไข่แหลมนะครับจากศูนย์พระเครื่องไอ้ไข่กุมารเทพแดนใต้นะครับผม ก็นะฮะวันนี้เรามีนัดกันนะครับจะมาจับรางวัล ผู้โชคดีทั้งหมด7ท่านนะฮะสำหรับ ยอด Subscribe ในช่อง YouTube ที่มีทั้งหมด 7,000 ท่านที่ติดตามนะครับ ก็แจก7รางวัลนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ นะฮะ รายชื่อทั้งหมดนะครับ95ท่านนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะนี่นะฮะ95ท่านนะฮะโปร่งใสนะฮะ ผมบอลไข่แหลมโปร่งใสชัดเจนนะครับผม โอเค95ท่านอยู่ในนี้หมดเลยทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ เข้ามาชมการไลฟ์จ่ายถ่ายทอดสดนะครับการแจกรางวัล7คนผู้โชคดีจะได้รับเหรียญ พิมพ์เล็ก อริยทรัพย์นะฮะทั้งหมด7เหรียญนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับก็พร้อมแล้วไหมฮะ ทุกท่านที่จะได้ วัตถุมงคลจากผมไปก็จะมีนี่นะฮะเป็น คาถาบูชา นะครับ พร้อมวัตถุมงคล นะฮะจะได้ทุกคนนะครับจะส่งก็คงจะเป็นวันจันทร์เลยนะครับ นะฮะใครที่เข้ามาชมอยู่นะครับเชิญเลยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะเริ่มจับรางวัลนะครับเดี๋ยวรอให้มีผู้ชมอีกสักนิดนึงนะครับ นะฮะ ครับก็ในส่วนของ นะฮะวัตถุมงคลที่ ผมมีนะครับในรุ่นนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรุ่นอริยทรัพย์ปี62ทั้งหมดเลย นะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับรอผู้ชมอีกสักนิดนึงนะครับเราจะจับรางวัลพร้อมกันเลย นะครับ สำหรับเวลาที่มีการทำบุญนะครับอย่างสมมติเช่น มีการทำบุญต่างๆผมก็จะขอนำเงินพี่ไข่เนี่ยกราบขอพี่ไข่นะครับนำเงินไปบริจาคทำบุญอย่างเช่นซื้อ แอลกอฮอล์ 99.5% ให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับก็ ขอนำเงินพี่ไข่ไปซื้อนะครับเสร็จแล้วเราก็อุทิศส่วนกุศล นะครับให้กับพี่ไข่นะฮะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นโอนเงินไปที่วัดนะฮะ เพื่อสร้างศาสนสถานอย่างเช่นอุโบสถนะครับหรือไม่ก็เป็น ไอ้ไข่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกหอระฆังที่วัดสระสี่มุมนะครับเวลาที่เราทำบุญนะครับเราก็จะอุทิศส่วนกุศลให้พี่ไข่ขอนำเงินพี่ไข่ไปทำบุญต่างๆทำได้นะครับโอเคนะครับคนดู23คนแล้วนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเลยนะครับแจกรางวัลเลยเนาะโอเค รายชื่อทั้งหมด95ท่านอยู่ในนี้นะครับ นะฮะทุกคนมีโอกาสเท่ากันนะครับ ไม่มีใครมีส่วนได้ส่วนเสียกับใครนะครับนะฮะผมเป็นกลางนะครับโอเค นะฮะรางวัลนะครับอยู่นี่นะฮะ7รางวัลนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับท่านแรกนะครับที่ผมจะหยิบขึ้นมานะครับ นะฮะ โอเคท่านที่1นะครับ คุณ ศรีสะเกตคลาสสิกนะครับในชื่อ Facebook ชื่อศรีสะเกตคลาสสิกนะครับผมละครับได้รับไปแล้วครับ1ท่านนะครับ ต่อไปท่านที่2นะครับ มาชมกันเลยนะครับ ปั๊บชื่อใคร ท่านที่2คือคุณ บวรศักดิ์สังวานนะครับได้ ไปอีก1เหรียญนะครับผม นะครับต่อไปรางวัลที่3นะครับ รางวัลที่3ได้แก่คุณ ปลื้ม นะครับม.9 นะครับรางวัลที่3นะครับ ต่อไปรางวัลที่4นะครับ ไปต่อเลยครับ รางวัลที่4ได้แก่คุณ เมืองเอก เมืองเอกบ้านจำปาโอเคครับท่านที่4นะครับ ต่อไป ท่านที่5นะครับไปต่อเลยครับ ไม่เห็นใครนะครับโอเค นะฮะโปร่งใสนะฮะอ๋อท่านที่5มาแล้วครับ ท่านที่5ได้แก่คุณ สายทองพรมศรีนะครับผม ท่านที่5ได้แล้วนะครับ ต่อไปท่านที่6นะครับผมมาดูสิครับว่าจะเป็นใคร ท่านที่6นะฮะท่านที่6ท่านที่6ได้แก่คุณ คุณลำไย อุ่นพิมพ์นะครับผมคุณลำไยอุ่นพิมพ์นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับต่อไปท่านสุดท้ายนะครับ ท่านสุดท้าย ท่านที่7จะเป็นใครนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีนะฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครที่ได้ไข่ไปบูชานะครับก็จะมีแต่สิ่งดีๆจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับยิ่งได้รับจากมือผมแล้วเนี่ย รับประกันได้เลยนะครับว่า1คือของแท้2คือพุทธคุณสูงนะฮะอันนี้ผมการันตีได้เลยนะฮะ โอเคครับท่านสุดท้ายนะฮะ รายชื่อจะเป็นใคร นะครับมาเลยฮะจับเลยฮะ ปึ๊บมาแล้วครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะครับ พร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะ โอเค ท่านสุดท้ายที่7ได้แก่คุณ ตาตาต้านะครับผม โอเคครับรางวัลที่7ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สำหรับ7ท่าน นะฮะที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านที่เหลือนะครับ นะฮะไม่ต้องเสียใจนะครับผมบอลไข่แหลมนะฮะ รับรองว่าผมจะมาแจกรางวัลท่านอีกนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรดีๆผมจะมาแจก นะฮะเพราะว่าการที่ผมแจกเนี่ยถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเพราะว่าหลายท่านที่ติดตามผมมานะครับจะรู้ว่า ช่องทางที่ท่านติดตามผมมาจาก YouTube น่ะหลายๆท่านเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในกลุ่มทาง Facebook เนี่ย นะครับทุกท่านจะรู้นะครับว่า วัตถุมงคลของผมเนี่ยของแท้นะฮะแล้วผมเป็นคนใจดีฉะนั้นเนี่ยการที่เราแจกการที่เราให้รางวัลกับคนอื่นไปเนี่ยเท่ากับเราก็ได้บุญนะครับนะฮะเราได้ช่วยเหลือคนนะฮะให้เขาได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวใจนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะผมจะมาแจกอีกแน่นอน นะครับเตรียมรอไว้เลยนะฮะ ยืนยันเลยฮะบอลไข่แหลมแจกแน่นอน นะครับผมได้จากพี่ไข่มาเยอะแล้วนะฮะ ผมได้มามากเลยพี่ไข่ให้ผมมาเยอะเลย นะครับฉะนั้นผมยินดีคืนกำไรให้ทุกท่าน นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมทางช่อง YouTube และก็ Facebook และก็ Line แอดนะครับ ยังไงก็วันนี้บอลไข่แหลมนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ